ยินดีต้อนรับสู่ ROV สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
It will take a long time to find the answers I seek.
ฮัลโหลได้ยินปะ
ยินพี่ได้ยิน
I was once Theta's sword, but I am unsure I was pointed evil.
บนเปล่ามันขึ้นบนเปล่า
โอเคโอเค save แล้ว ไม่ยังไม่สู้มันเลยชา ชาสู้ไปก็ไม่ชนะ
Does Theta truly serve the light?
เราเคลียร์ เล็กเหมือนกัน
I recommend you cease your resistance.
เฮ้ยรับนกได้สวย อย่างนี้สี่ก่อนนะเนี่ย
มันลงล่างละมันลงล่าง
I was once Theta's sword, but I am unsure I was pointed evil.
อยู่ในป่า
ป่าอะไรวะคีปป่าก็ได้ก็ได้
ทอนิช ยังไม่พร้อม
คีปไอ้นี่ก็ได้คีปเลนก็ได้ไม่ผ่าสักตัวไม่สี่ ไอชาเราสี่ก่อนกูละงงเฮ้ยเฮ้ยเตรียม
โจมตี ล็อก ถอย
มาแล้วมาแล้ว
ถอย
แล้ว โอ้ยแข็งหมดเลยสตันหมดเลย สวย
This makes me stronger.
พอ เรา
That is not a good thing.
เอา ฟ้าเอาล่าง
เกียนคอมโบนี้
Enemy has been defeated.
สุดจัดอะ
My shield can't stop.
สวย
สุดจัดสุดจริง
An enemy has been defeated.
เงินฉีกแล้ว
save แมน save
ฉันขอ buff นะโจมตีป้อม
An enemy has been
เอาป้อม
ศัตรูเลย
defeated.
ล่างมันออกได้เลยนะครับป้อมล่าง
โจมตีป้อมศัตรูเลย โจมตี
ไอวอนเดอร์ไปฟาร์มเลยครับวอนเดอร์
บันเดอร์ฟาร์มฟาร์มเนาะมันมีอยู่แค่เนี้ยไฟเสร็จใช่ป่ะออบเจกเอาพับแล้วก็วนกลับมาอยู่แค่เนี้ยไม่ต้องมาหาพี่
This is Welfare System's milder attacks. The sound of the chime makes me feel so
เล่น แบบ สไตล์ที่เราเล่นทุกครั้งอะง่ายๆแต่เองเล่นถูกแล้วพี่แค่พูดเฉยๆพี่แค่พูดเฉยๆไม่ได้แบบว่าพูดแบบว่าไอ้นั่นนะ เองเล่นถูกแล้ว มีลงเด้อมีลงเด้อ
เฮ้พี่เดี๋ยวรอไฟล่าง
นะไอ้นี่น่าจะมามันน่าจะมาเอาเนี่ยมาเอา
รวมตัวเตรียมบวก
อะไรวะ
ตัดปลาฟ้ามันน่ะมาเล่นบนนะระวังนะ นะ เดี๋ยวเราเก็บเลือดแป๊บนึงเดี๋ยวเล่นล่างเลยเดี๋ยวเราเล่นล่าง
Does Fata truly serve the
ใช่ใช่ใช่
อัลติพร้อมแล้ว
light?
ให้มันเคลียร์กี กีตาร์เล่นได้ปะเล่นเล่นดีเล่นดีเล่นดี สวยสวย
Ultimate.
เกิดละ
เน็ตตลอด
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Your team has destroyed a tower.
ถอย
ตัดเลย เอา ไอ้มันเอามันเอามันเอา
วันเดอร์วันเดอร์ไม่เอาไม่เอาไม่ต้องเข้าไม่ต้องเข้า
The sound of the
ไม่ทันละ
ได้เล่นได้เด้อลง
chime makes me feel so serene.
เลนมังกรระวังด้วย
รอเก็บ ulti ไว้เล่น fight ใหญ่ดีกว่า ulti ที่50กว่าวินู่น
เราวาร์ปล่างนะ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
เราวาร์ปล่าง
super creep กำลังถูกส่ง
Does Fata
เชื่อพี่เชื่อพี่ถ้า
ออกไป
truly serve the light?
มันตีอันเนี้ยปล่อยเลยน้องปล่อยเลยเล่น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 ตาม step เราเล่นอ่ะเราเล่นไปรอพาแวนเล่นแค่นั้นตาม step เรา
ฝากดูแลป้อมด้วย
จะจ่ายเองของสามชิ้นเองก็ค่อยไปไล่ฆ่าเหมือนเดิมที่เองเล่นอ่ะ
Onslaught.
สวย
ป้อมเลนกลางของเรา
พี่เคลียร์
มันเอาเอรันดอร์มาเล่นกับพี่แล้วนะ
ถูกโจมตี
มันเอาเอรันดอร์มาเล่นกับพี่แล้วเตรียมเตรียมเล่นบนเลย damage มันขาดแล้ว
An ally has been defeated. Bloodbath.
เนี่ยวันเดอร์เติมไฟสวยเนี่ยวันเดอร์ได้เลยน้องจริง
Double kill. Ultimate.
เรารอกลาง
กลางกลางกลางมากลางด้วยรับกลางเสร็จแล้วก็วนเอา buff แล้วก็เจ๊กแล้วก็ไปฆ่าใหม่
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
กินลงแล้ว
Your tower has been destroyed.
เฮ้ยแตกเลยเหรอ
Your team has destroyed a tower.
ถอย
An enemy has been defeated.
จะตาย
The sound of the chime makes me feel
ก่อนนะ
โอเคโอเค
so serene.
เดี๋ยวเล่นกลาง เล่นกลางกลางแล้วก็ บน
ใช่ไปเล่นบนก่อนก็ได้
คอนเดอร์ตีมังกรไปเราเล่นกลาง
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
ไปเตะบนว่ะ
ไปบนเลยไปบนเลยเดี๋ยวให้วันเดอร์ตีคนเดียวไปเลยไปเลยไปเลยเดี๋ยวช่วย
ระวังพุ่มไม้ด้วย
Does Fata truly serve the light?
วันเดอร์เอง คิว คิวไปเลย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
มาบีบเล่นนะ เล่นบน
This makes me stronger. That is not a good thing.
ตอนนี้ เดินเกมกันโคตรเป๊ะเลย
เลนกลางระวังด้วย
โคตรเป๊ะเลย
I recommend you cease your resistance.
เคลียร์กลางเคลียร์กลาง
อีก 5 วิมีลง 5วิมีลงวันเดอร์เกียร์กลางเสร็จแล้วก็เดี๋ยวขึ้นไปเติมบน เดี๋ยวเล่นบนเตรียมเล่นเลยมี ulti
Attacking target.
ว่านะ
Morin told me.
ตัว damage มันเข้าแผนเราแล้วนะมันจะเอาเอรันดอร์กับไอยามากดที่นี่น่ะ
ช่วยดู เตียวเซียน
เข้าแผนเราแล้วนะ กลางต่อเลยกลางต่อเลยนายเข้าแผนเราแล้ว
กลางกลาง
เอาตัว damage มาได้พี่จบเลยไง
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เปิดดิเปิดดิ
Onslaught. Your team has destroyed a tower. Legendary!
เอรันดอร์ไปแล้วขวามือ
Team has destroyed a tower.
เข้านะบน อ่ะ
The sound of the chime makes me feel so
เอรันดอร์ตัดกลางนะ
serene.
Your team has destroyed a tower.
เอรันดอร์ระวังเอรันดอร์ด้วยเอาด้วยเอรันดอร์มันตัดกลางมาแล้วนะ
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ตายตีบ้านให้
An ally has been defeated.
โคตรเป๊ะเกมนะ
Victory!
อย่างโกงอ่ะวันเดอร์ติวเซียน พี่ก็มีเม็ดนะเว้ยทำไมมันไม่โชว์วะ
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
เปิด
เหรอพี่ก็มีเม็ดนะมันติดแล้วแต้มพี่ต้อง3,000นู่น3,200
นี่เล่นสะอาด
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ขอ40เข้าทุนหน่อยเด้
เฮ้ยได้แน่นอนได้แน่นอน
I was once Fata's sword,
ครบทีมครบทีมวันนี้
but I am unsure I was pointed at evil.
เปลี่ยนแค่ปากคนเดียววันเดอร์มันก็โหด
เฮ้ไอ้นั่นไม่มาเล่นเหรอ BTK อ่ะ
มันไปแล้ว โดนไปดาวหนึ่งอะไปแล้ว
เล่น
ไม่มันไม่ใช่ไม่มันไปซ้อมทีมมัน
ศัตรูหายไปแล้ว
It will take a long time to find the
บอกตั้งแต่ทีแรกแล้ว
กลางหายปะกลางไปไหนอ่ะกลางไปไหนอ่ะกลาง
answers I seek.
ใช่
ขึ้นบนนะกลางขึ้นบน
มันไปซ้อมทีมเฉยมัน
เจ๊ไม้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 คอเกมได้นะพี่ได้นะพี่ไม่ต้อง
ถอย
เออข้อเลยครับข้อเลยครับไม่ต้องเขินผมไม่ต้องเขินผม ผมเข้าใจผมมันพี่ไม่ต้องเขิน
This will hurt.
ขอเลยขอเลยขอเลย ระวังระวังนะ
รอสไลด์ไปป้อมเลยมันยังอยู่เอลซ้ายนะเอลซ้ายระวัง เอาป้อมนี้เพื่อนเพื่อนไปไหนอ่ะ
สี่ที่มันชาหลอดไว้หมา
Morin told me
นี่มันสไลด์ไปแล้วสไลด์
to take good care of his body.
ไปแล้ว
First blood มันปิดมันปิดมันปิดแล้วมันปิดแล้ว go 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 go
ถอย
บนระวังนะบนระวังนะมันไปบนอีกอะ
คือไม่ต้องห่วงไม่หลัง
เดี๋ยวเราทุบป้อมเลยทุบป้อมเอาป้อมไปแล้วตอนเลย ตีป้อมตีป้อม
นี่จะเล่นแบบว่าแบบ
It will take a long time to find the answers I seek.
safe สุดๆอะ safe เท่าที่จะ safe ได้วันเนี้ย ไม่สู้เลยอะวันเนี้ย ยอมแบบยอมจุ่มวันหนึ่งวะเพื่อชัยชนะใช่ไหม
กบลงกบน่าจะ
Your team has destroyed a tower.
มีลง แล้ว มีลงแล้ว
เดี๋ยวรอสลับนะพี่เล่นเล่นล่าง
จะโดน mage จะโดนไม่ต้องลง mage นะเว้ย
Morin
ได้บอกได้ได้ได้บอกได้เมนมันยังไม่ตีเมนมันยัง
An enemy has been defeated.
โอ้ยโหเอ้ยกระโดดไวไปนิดเดียวเฮียกระโดดช้ากว่านี้ตายห่าเอ้ยเอาดิเอาดิเอาดิ
รวมตัว
An enemy has been defeated.
ระเบิดตายโดนระเบิดตาย
Getting stronger.
สลับละไปบนต่อ
That is not good.
คุณแม่
โอเคโอเคเข้าสู่แล้วมาแมปเข้าสู่แล้ว
Ah, ah, ah.
โอ้ combo ติดแล้วทีเนี้ยสบายแล้ว
มันเอ้ยไม่ใช่ไอ้ กล้ามอะ
โจมตี ถอย
Morin told me to take good care of this body.
เฮ้ยมันเคลียร์ไม่หมด
มันลงล่าง
ป้อม
มารู้จัก combo แรงกอวะ ระวังด้วย
ถอย
เล่นเลย
ระวังระวังนะ
ระวัง Dark Slayer ให้ที
มีลงนะวะ
ดีมัน
มีลงมีลง
เก็บ เก็บแต่วันเดอร์รับกลางครับวันเดอร์เดี๋ยวเล่นสามคน
เออวันเดอร์กลางน้อง เล่นเล่นแผนเดิมอ่ะที่ว่าพี่พาเล่นไหนเองรับกลางตลอดเลย
It will take a long time to find the answers I seek.
สูตรเดิมอ่ะ พอรับกลางเสร็จไปเอา buff วนวน loop อยู่เงี้ยรับกลางเสร็จเอา buff เอา object เติมบนรับกลางเสร็จเอา buff object เติมบนอยู่แค่เนี้ย
บนบนบน
An enemy has been defeated.
เอ๊ะเอ๊ะ
Ultimate! An ally has been defeated. An ally has been defeated.
มันยิงว่ะ
สี่ หกหก ป้อมตี5,000กว่า
Morin told me to take good care of this body.
เนี่ยวันเดอร์เนี่ย พอรับปุ๊บแล้วก็วน loop ว่ะวนอยู่งั้นอ่ะกลับไปเอารับกลางใหม่เอา buff ขึ้น object เล่นอยู่งั้นอะ เออแล้วก็ค่อยไปรวม fight
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
เดี๋ยวเล่นบน เอเจ
ไม่ได้ไปไหวเมื่อกี้แม่งถ้าว่าป้อมแตกตอนแรกนะจบแล้ว ป้อมตีเยอะเกินทีมเรา ลงอยู่
เนี่ยเอา buff เสร็จแล้วก็ไปเอา object ไม่ต้องไปอย่าไปเล่นอย่างนั้นวันเดอร์
โจมตี Dark Slayer
ไม่เอา buff เสร็จแล้วก็ไปเอา object แล้วก็ขึ้นไป fight แค่นั้นน่ะ เล่นอยู่แค่เนี้ยไม่มีอะไรมากมายเลย
It will take a long time to find the answer.
Your team has destroyed a tower.
มาเล่นเล่นล่างได้นะครับเอา dark เสร็จ
โอ้ย พอ
เข้า
ตาคอเสียนตีไปละเสียนตีไปละ
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
ถ้าเรา ปิดถ้าเราปิด
You have defeated an enemy.
ถ้าเราปิด
Double kill. An enemy has been defeated.
The sound of the
An ally has
ระวัง
chime
been
Abyssal Dragon ให้ที
makes me feel so serene.
defeated.
โอ้ยเจ๊มาเจ๊มา
มึนละสิ
ระวังโดนรวบนะอย่ายืนใกล้พี่ไปเคลียร์เลนอีกเลน
This will hurt.
ปลาปลาปลาให้
Your team has destroyed a
A long time
ถอย
tower.
the answers I seek.
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
I recommend you cease your
เดี๋ยวเราบีบเล่นล่าง
อีกสองวิ
ระวัง
resistance.
มีลง
เล่นล่างต่อ
Abyssal Dragon ให้ที
บนบนบนระวังบนบน
รอดรอดรอดแข็ง
The sound of the chime makes me feel so serene.
แล้วตอนเนี้ย
Has been
This makes me
ผมเคลียร์ล่างรอ
ได้
stronger.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
รวมจบตรงนี้ หาเล่นเลย
บีบเล่นล่างมา เรียกไฟหน่อย
ฝากดูแลป้อมด้วย
รอ dark เกิดแล้วก็ค่อยสลับขึ้นมาบนโยกบนใหม่
ซ้ายเยอะนะครับบอลเนอร์ระวัง
The sound of the chime makes me feel so serene.
มันอยู่นี่อยู่ละตอนนั้นตีไปแล้วนะ
Ultimate. An enemy has been defeated.
จบแล้วเนี่ยจบแล้ว
An enemy has been defeated.
ไหวกา
Your team has destroyed a tower.
พี่ทำบนมาอยู่นะพี่ทำบนมาอยู่เว็บหนึ่ง
นะ
An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower.
ถอย
It will take a long time to find the answers I seek.
วันเดอร์ถอยวันเดอร์
Abyssal Dragon ยังไม่เกิด
เฮ้ยสวยได้สองช็อตนี้ช็อตโชว์
An ally has been defeated.
โอ้ยแข็ง
ได้
Attacking target.
skill ultimate ยังไม่พร้อม
ไปก่อนนะเดี๋ยวมันรวบตาย
The
Abyssal
เฮ้ย
sound of the
Dragon ยังไม่เกิด
ถึงเวลาที่เจ๋ง
chime makes me feel
เดี๋ยว เรามาเล่นบนนะ
ได้สองนะ
so serene.
คุณเปียรอเคลียร์กลางหน่อย
น่ะรอ dark ตัวเนี้ยก็ชนะแล้วแต่พลาดก็พอ
เดี๋ยวไป เดี๋ยวให้มันเล่นบนแล้วเราเล่นกลาง
ไป
It will take a long time to find the answers I seek.
กลางมันเดินเร็วเกินไอ้มันขึ้นมาบนนะระวัง
ระวังด้วยระวังด้วย นาคอสอยู่นั่น
บนสี่เลยบนสี่บนสี่
เอาเหรอนาคอสมาดิ เอาจริงดิมาดิ
สี่ตัว
The sound of the
มันเล่นมังกร
Dark Slayer ยัง
chime makes me feel
ไม่เกิด
ไม่ใช่มันเล่นดัง
so serene.
ไปรอเล่น dark หน่อย เดี๋ยวจะสี่แล้ว
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว Punish ยังไม่พร้อม
ถ้ามัน
ทำ wave ล่างไปแล้วรอเล่นกันเลยทำ wave ล่างไปแล้วนาคอสจะรัด
เดียวเดียวไม่เป็นไร
แล้ว
ไม่เป็นไร
An enemy has been defeated.
จบแล้วจบแล้วจบแล้วจบ
An enemy has been defeated.
ทำบนคนนึงไปทำบนมาคนนึง
เดี๋ยวพี่ทำให้เดี๋ยวพี่ทำให้ใจเย็นๆเดี๋ยวพี่ทำให้
โจมตีป้อมศัตรูเลยศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้วรวมตัว
ล่างเลยเล่นล่างเล่นล่างจบเล่นล่างตีป้อมกลางเล่นล่าง
เดี๋ยวทำบนก่อนเดี๋ยวไปทำกลางต่อให้
ล่างเล่นล่างเล่นล่าง
Your team has destroyed a tower.
skill ultimate ยังไม่พร้อม
เยอะ ป้อมเลย
บนทำไปให้แล้วนะเอาเล่นกลาง เอาวะ
ป้อมเลนกลางของเราถูก
An ally has been defeated.
โจมตี ถอย
Ultimate!
ไอ้สวยโอ้โห
Onslaught! Double kill!
ใหญ่
10 วิออฟแมป
Your tower has been
แป๊บนึงนะผมเจ็บว่ะ
อีก 5 วิ
destroyed. Double kill!
ออฟแมป อีก3 วิ 2 วิ 1 วิไป
โอเค
Victory!
เข้ายังสวยอ่ะโอเมก้าสตันสี่อ่ะ เปียจ้ะ